เธอถูกทิ้งบนแท่นพิธี หลายปีก่อนผมไปร่วมงานแต่งงานที่โบสถ์แห่งหนึ่งเป็นงานแต่งงานที่เจ้าบ่าวไม่ปรากฏตัว หลังถูกทิ้งให้รอบนแท่นพิธีถึง2 ชั่วโมงว่าที่เจ้าสาวปาดน้ำตาและพูดกับผมว่าฉันอธิษฐานขอคำแนะนำจากเบื้องบนนี่อาจเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะเบื้องบนไม่เคยผิดพลาดนี่คือปฏิกิริยาของเธอต่อสิ่งที่เกิดขึ้นศรัทธาในพระเจ้าและสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงเธอไม่มีความขมขื่นในหัวใจเพราะเธอพูดว่าการแต่งงานต้องไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องเพราะฉันอธิษฐานขอสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราทั้งสองคนหลายคนอาจตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกันออกไปบางคนอาจร้องไห้จนเสียสติบางคนอาจโกรธจนอาละวาดบางคนอาจต้องใช้ยาระงับประสาทเนื่องจากความผิดหวังเสียใจแต่ไม่ใช่สำหรับเธอผู้มีศรัทธาคนนี้ ปรับคลื่นความถี่ของคุณให้เข้ากับปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ วางใจในคำตอบที่คุณได้รับแบบเดียวกับที่คุณวางใจในแม่ของคุณตอนที่ท่านอุ้มคุณไว้ในอ้อมกอดของเธอ วิธีนี้เป็นวิธีที่คุณจะสร้างสมดุลให้สุขภาพจิตและสุขภาพทางอารมณ์ มันผิดที่จะแต่งงานเพศสัมพันธ์คือสิ่งที่เลวร้ายและฉันเป็นคนเลวร้าย นานมาแล้วผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 22 ปี เธอได้รับการสอนมาว่าการเต้นรำเป็นบาปเช่นเดียวกับการเล่นไพ่การว่ายน้ำและการออกไปเที่ยวกับผู้ชายแม่ของเธอขู่ว่าเธอจะตกนรกหมกไหม้ชั่วนิรันดร์ถ้าไม่ฟังคำสอนของศาสนาและคำสอนของแม่ ผู้หญิงคนนี้แต่งชุดดำตลอดเวลาเธอไม่แต่งหน้าไม่ทาปากไม่ทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายและผิวหน้าเลยเพราะแม่ของเธอบอกว่ามันบาป แม่ของเธอยังบอกอีกว่าผู้ชายทุกคนนั้นสารเลว เป็นอีกภาคของซาตานและการมีเพศสัมพันธ์เป็นเครื่องมือของปีศาจที่จะนำพาทุกคนไปสู่นรก ผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเธอต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง การให้อภัยแปลว่าการให้ พื้นที่สำหรับความจริงของชีวิตและมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองด้วยการปล่อยวางความเชื่อผิดๆตอนที่เธอไปเที่ยวกับหนุ่มๆในที่ทำงานเดียวกันเธอรู้สึกผิดมากๆและคิดว่าพระเจ้าต้องลงโทษเธอแน่ๆชายหนุ่มโปรไฟล์ดีๆหลายคนเข้าคิวขอเธอแต่งงานแต่เธอบอกผมว่ามันผิดที่จะแต่งงานการมีเพศสัมพันธ์คือสิ่งเลวร้ายและฉันเป็นคนที่เลวร้าย เธอมาหาผมสัปดาห์ละ1 ครั้งต่อเนื่องเป็นเวลา10 สัปดาห์ ผมสอนให้เธอเข้าใจการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเหมือนกับที่ผมสอนในหนังสือเล่มนี้ เวลาผ่านไปผู้หญิงคนนี้ตระหนักรู้ด้วยตัวเองว่าที่ผ่านมาเธอถูกล้างสมองและสร้างเงื่อนไขโดยแม่ที่งมงายหัวดื้อและเต็มไปด้วยอวิชชา เธอตัดความสัมพันธ์กับครอบครัวของเธอทันทีจากนั้นเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างมีความสุข เธอทำตามคำแนะนำของผมที่บอกให้เธอแต่งหน้าทำผมแต่งตัวตามที่หัวใจปรารถนา เธอเรียนเต้นรำเรียนขับรถเรียนว่ายน้ำเรียนเล่นไพ่และออกเดทกับคนที่เธอชอบเธอเริ่มรักตัวเองเธออธิษฐานขอคู่ชีวิตตามการจัดสรรของเบื้องบนโดยการบอกให้จิตใต้สำนึกดึงดูดคนที่เข้ากับเธอได้ทุกอย่างมาให้ คำขอของเธอเป็นจริงไม่นานหลังจากนั้นเพราะวันหนึ่งเธอแนะนำให้ผมรู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกันและเข้ากันได้อย่างน่าอัศจรรย์ การให้อภัยจำเป็นต่อการรักษา การให้อภัยผู้อื่นจำเป็นต่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพจิตที่สงบสุข คุณต้องให้อภัยคนทุกคนที่เคยทำร้ายคุณ หากคุณต้องการมีความสุข และมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้อภัยตัวเองด้วยการคิดไปในทิศทางเดียวกับกฎของธรรมชาติที่ต้องการให้คุณก้าวหน้าและเติบโต แต่คุณจะไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์จนกว่าคุณจะให้อภัยคนอื่นก่อน การปฏิเสธที่จะให้อภัยตัวเองไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าการยึดติดในอัตตาหรืออวิชชา การแพทย์แผนปัจจุบันมีการเน้นย้ำอยู่ตลอดว่าความเกลียดชัง การสาปแช่ง และการกล่าวโทษผู้อื่น คือสาเหตุเบื้องต้นของการเกิดโรคร้ายตั้งแต่ไขข้ออักเสบไปจนถึงโรคหัวใจล้มเหลว พวกเขาบอกว่าคนที่ป่วยโรคเหล่านี้เต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียดที่มีต่อคนที่ทำร้ายเขา อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเป็นโรคร้าย และอาการอักเสบในจิตใต้สำนึกของเขา วิธีแก้มีอยู่ทางเดียว พวกเขาต้องตัดและปล่อยวางความเจ็บปวดของตัวเอง คำตอบอยู่ที่คำว่าการให้อภัย